ปลดออกเนี่ย เต็มเลยมั้ย อ่ะดึงออกดึงออกดึงฟรีๆดูเกียร์ฟรีอ่ะดูเกียร์ฟรี ฟรีปึ๊บอ่ะดึง โอ้สบายเลย เดี๋ยวเรามาฟังสเปคคร่าวๆสำหรับเจ้า Hi-Winch Fast 7นะครับ สเปครายละเอียดสเปคจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมกำกับภาษาไทยไว้ใต้ล่างนะครับ
Hi-Winch E9500 Fast 7. The technical specification. 7 HP BOW to motor with high torque and fast speed. No load speed 50 meter per minute, at 24 volts, DC. Bigger size body for add more rope length.
The optional for more and advanced application, twin motors for more double pulling rate, increasing to very big winch size 40 meters to 50 meters of rope, air clutch free spool gear, for more easy
And very fast pull out the rope from the drum, as off-road, competition, application.
ท่านผู้ชมครับหลังจากเรา ฟังรายละเอียดสเปคของเจ้า E 9500 Fast 7 ไปแล้วเนี่ยครับคราวนี้ก็มาชมกันว่าหลังจากติดตั้งแล้วเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ รถคันนี้เป็นรถที่ลุยหนักนะครับเรียกว่ายับมาทั้งคันเลยครับไปด้วยกัน3คันเนี่ยนะครับ ก็ส่วนใหญ่เพื่อนก็จะใช้ เป็นโวนนะฮะตัวเกือบแสนนะเกือบแสน ก็แต่คันนี้เลือกใช้ Hi-Winch E 9500 Fast 7นะฮะก่อนหน้าก็ใช้ล็อกเนี่ยแหละครับแต่ว่าด้วย ลุกไปเห็น นะ Fast 7ว่า มันมีพละกำลังแล้วก็ใช้เพื่อการแข่งขันด้วยก็เลย ติดอกติดใจเข้ามาติดตั้งด้วยครับ ติดตั้ง E 9500 Fast 7นะครับเกียร์ Sportage นะครับ ตัวแรงของ Hi-Winch นะครับ E 9500 Fast 7ครับ ดูมอเตอร์ครับดูมอเตอร์ ว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับ ความ ใหญ่ของมอเตอร์ อย่าเข้าใจแล้วใหญ่แล้วเกะกะมีน้ำหนักเยอะกินไฟนะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ลูกค้าบางท่านเข้าใจอย่างว่าเป็นอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ เหมือนเครื่อง 3,000 วีโก้ กับเครื่อง 2,500 ไมตี้นี่ ใครกินกว่ากันครับด้วยเทคโนโลยีนะครับ ทีนี้เราก็แน่นอนครับพอใช้แล้วก็ติดใจก็ตามกันมาเรื่อยๆ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับช่วงที่เราติดตั้งไปแล้วนะครับ วินเดิมไม่ได้แรงเท่าตัวนี้เพราะฉะนั้น งานติดตั้งเราก็จะเป็นต้องตรวจสอบเช็คกันชนก่อนว่ามีความแข็งแรงพอหรือไม่นะครับเพราะว่าเจ้า Fast 7นะครับถ้าไฟดีเนี่ย 12,000 ปอนด์เนี่ยมาแน่นอนครับ เขียน 9,500 แต่ว่าแรงดึงจริง 12,000 มันก็ไม่ธรรมดานะครับแล้วก็สเปคเพียง 9,500 ราคากลับแพงกว่า 13,000 ปอนด์หรือแพงกว่า 12,000 ปอนด์ในตลาดอันนี้ท่านผู้ชมต้องสังเกตนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นเพราะอะไร Hi-Winch E 9,500 Fast 7 7คือ 7 แรงม้านะครับราคารุ่นเชือก 27,500 บาท ในขณะที่วินล็อก 13,000 ปอนด์รุ่นเชือกราคา 15,500 บาท
15,500 บาท
ลองดูนะครับว่ามันต่างกันอย่างไรครับมันจะต้องมีเหตุผลครับท่านผู้ชมครับของทุกอย่างจะต้องมีคำตอบให้กับผู้ชมทางบ้านไม่งั้น 9,500 ไปซื้อแพงเนี่ยมันก็แปลกๆอยู่นะครับก็ อันนี้ต้องอาศัยความสังเกตครับ กดออก เต็มเลยมั้ย ดึงออกดึงออกดึงฟรีๆดูเกียร์ฟรีอ่ะดูเกียร์ฟรี ฟรี ปึ๊บอ่ะดึง โอ้สบายเลย อ่ะเก็บเข้า ชุดฟรีลมเดี๋ยวลองดึงดูว่า เบาขนาดไหนนะฟรีแล้วนะครับยิงในรถ โอ้ ใช้นิ้วก้อยเลยครับ สบายมาก เบาวิวเลย วิ่งเลยวิ่งเลยปื๊ด สบายมาก สำหรับฟาส7นี่ก็ล็อก แล้วก็เก็บดูครับ นี่คือฟาส7ครับ